อัปเดตความเคลื่อนไหวเจ้าแชงบินเหมือนนกไป New York อีกแล้วค่ะคุณผู้ชมแหมวันนี้คุณเขาก็เก๋มากนะคีบแตะไปที่ airport อีกแล้วนะคะ เรียกว่าชิลๆสบายๆเนาะสาวๆแบ็คพิงค์ค่ะบินกันบ่อยมากนะคะ ก็ตอนนี้ค่ะยังไม่ทราบว่าไปทำงานเกี่ยวกับของแบรนด์อะไรนะคะ ทราบแต่ว่าตอนนี้ค่ะเธอออกเดินทางจากเกาหลีไปที่ New York แล้วด้วยนะคะ ส่วนทาง IG ของคุณแม่จิตทิพย์ค่ะ ที่หลายคนก็เสียดายเนาะที่เห็นคุณแม่ค่ะ เหมือนว่าจะปิด IG ไปเมื่อวันก่อนนะคะ แต่ว่าตอนนี้ค่ะกลับมา active เปิดใหม่แล้วนะคะ ก็บลิงค์ค่ะสามารถเข้าไปชมภาพสวยๆกันต่อได้แล้วนะคะ ก็เห็นภาพล่าสุดค่ะ มีการลงภาพที่น้องลิซ่ากับผองเพื่อนของเธอรวมถึงคุณต้าเหนิงนะคะ ที่ก็ไปร่วมชม Crazy Horse ด้วยเหมือนกันเนี่ยค่ะ เป็นภาพสวยๆ น่ารักน่ารักนะ ออกมาเยอะแยะมากมายเลยนะคะแหมดีใจจังเลยค่ะ คุณแม่ comeback แล้วนะคะ และก็อีกหนึ่งข่าวดีค่ะ เห็น YG ก็ออกมาประกาศแล้วด้วยเหมือนกัน โดยบอกว่าเราเนี่ยได้ตัดสินใจนะจะเปิดตัวเพลง You and Me ของเจนนี่อย่างเป็นทางการ หลังจากที่นำไปแสดงทั่วโลกมาแล้วนะคะ เราหวังว่ามันจะเป็นของขวัญพิเศษนะคะ ที่จะนำอารมณ์ความรู้สึกในช่วงเวลานั้นกลับมา You and Me ค่ะจะถูกปล่อยภายใต้สัญญาที่ต่อใหม่แล้วใช่หรือเปล่า คำถามมันก็เกิดขึ้นเนาะนะคะ ก็ถามไปค่ะ หรือว่าขยายอายุสัญญาออกไปนะคะ แต่ว่าทางเจ้าหน้าที่ YG ค่ะ ก็ยังคงยืนยันคำเดิมนะคะว่าก็คือยังไม่สามารถยืนยันได้ค่ะ แต่ว่าศุกร์นี้แน่นอนแล้วนะคะ 6 ตุลา Blink ค่ะ จะได้เห็น MV You and Me ของเจนนี่อย่างแน่นอน ก็มารอดูกันนะคะ เวลาปล่อยก็คือ 11.00 น.นั่นเอง อีก 2 วันเองเนาะ ตื่นเต้นจังเลยค่ะ แล้วก็ปิดท้ายค่ะด้วยข่าวอัปเดตของพี่จิซูนะคะ เห็นเธอมาลงคลิปใน YouTube ของเธอนะคะ เป็น Vlog จาก LA ค่ะ ตามไปดูกันนะคะ พี่จีซูน่ารักมากๆ แม้ว่าลมจะแรงค่ะ เธอก็ไม่หวั่นนะ ถ่ายคลิปกลับมาให้บลิงดูได้เยอะมากเลยค่ะแอดก็เอาอัปเดตข่าวสารแล้วก็ความเคลื่อนไหวใหม่ๆนะคะ มาเล่าสู่กันฟังค่ะ แล้วเจอกันใหม่นะคะในคลิปหน้า